สร้างข้อความตอบกลับอัตโนมัติทำได้ในบัญชีธุรกิจนะคะ อย่าลืมไปเปลี่ยนเป็นบัญชีธุรกิจก่อนนะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆกดที่ขีด 3 ขีดค่ะ เลือกเครื่องมือธุรกิจและการควบคุม เลือกคำถามที่พบบ่อย ให้เพื่อนๆลองคิดดูนะคะว่าลูกค้าส่วนมากถามคำถามอะไรเป็นประจำนะคะ อย่างเช่นพิมพ์คำว่าสนใจมานะคะ เราก็อาจจะให้ลูกค้าถ่ายรูปแคปหน้าจอส่งมาให้เรานั่นเองนะคะ หรือว่าราคาเท่าไหร่ก็สามารถที่จะเขียนคำตอบเป็นราคาไปได้เลยนะคะ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ กดติ๊กถูกไปได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ได้คำถามแล้วนะคะ อยากที่จะเพิ่มคำถามก็สามารถที่จะกดเพิ่มคำถามไปได้เลย มีหลากหลายข้อก็สามารถที่จะใส่หลายข้อไปได้เลยนะคะ กดคำว่าแสดงคำถามนะคะ เพื่อที่จะเวลาลูกค้าถามเรามานะคะคำตอบก็จะเด้งแบบอัตโนมัตินั่นเองนะคะ